อากาศบ้านเราก็เริ่มหนาวแล้ววันนี้จีก็เลยจะทำของกินเพื่อไปนั่งรับลมบนดาดฟ้าเมนูวันนี้ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่น
เมนู
แต่บอกเลยว่าทำง่ายมาก แค่มีเซตซุปมิโซะของมิสเตอร์เคเดี๋ยวเราก็ได้กินอาหารอร่อยๆแล้ว เมนูที่จีจะทำวันนี้ก็คือราเมนซุปมิโซะปะไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกจีก็จะมาเลาะปีกไก่บนให้แบนๆแบบนี้นะ เพราะเวลาทอดอะมันจะได้กรอบๆทั่วเลยทุกคน แล้วมันก็น่ากินขึ้นด้วยนะ แล้วก็มาผสมแป้งทอดกรอบกับน้ำสะอาดให้มีความข้นประมาณนี้ จากนั้นก็นำไก่ลงไปชุบเลย แล้วก็ไปคลุกกับแป้งแห้งอีกที จีก็จะคลุกแล้วก็เขย่าเขย่าให้ขึ้นเกล็ดแบบนี้เลยนะ เวลานำไปทอดอะไก่ก็จะน่ากินแล้วก็กรอบด้วยเราก็จะตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็นำไก่ลงไปทอดเลย
ด้วย
เวลาทอดจีก็จะใช้ไฟกลางนะ แล้วเราก็จะมาทำราเมนซุปมิโซะต่อเลย จีก็จะนำสาหร่ายที่เขาให้มาในเซตอะมาแช่น้ำไว้ประมาณ
เลย
สอง นาที เขาก็จะขึ้นฟูแบบ แล้วก็มาต้มเส้นราเมนต่อเลย
นี้
อันนี้จีก็ซื้อมาใส่เองนะ ถ้าเกิดใครอยากใส่อะไรก็สามารถซื้อมาใส่ได้เลยพอเส้นได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นไปพักไว้
พอ
แล้วก็จะมาทำซุปมิโซะต่อเลย อันนี้ก็จะเป็นหัวเชื้อซุปมิโซะคือง่ายมากเลยทุกคนแค่เติมน้ำเปล่าก็อร่อยเลย
คือ
เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มก็หอมผงดาชิมาก
แล้ว
เพราะว่าเขาผสมมาให้แล้วต้องซื้อวัตถุดิบมาทำมากมาย
ไม่
แค่มีขวดเนี้ยขวดเดียวคือจบที่ใส่ไปเมื่อกี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนารูโตะนะทุกคน
ที่
คือเขาก็ให้มาในเซตด้วยแหละ น่ากินแล้วก็แถมน่ารักมากด้วย ถ้าใครอยากใส่เต้าหู้เนื้อหมูหรือว่าอยากใส่เนื้อสัตว์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถใส่ไปได้เลยทุกอย่างก็คือเสร็จหมดแล้วทุกคน
ตอนนี้
เราก็มาจัดจานกันทอดเจ๊ก็จะโรยหอมซอยไปนิดหน่อยแล้วก็ราดด้วยซอสเทอริยากิแล้วก็ไม่รอช้าเนาะเจ๊ก็ขึ้นมานั่งกินบนดาดฟ้านะวันนี้ช่วงนี้อากาศดีมากเลยทุกคนจีชอบมากเลย
ไก่ เสร็จ นี้
มีลมเย็นๆแล้วก็มีแดดอุ่นๆยิ่งได้กินอะไรร้อนๆอร่อยๆก็ยิ่งฟินไปอีกอะถ้าใครชอบกินอาหารญี่ปุ่นนะสามารถสั่งซื้อเซตซุปมิโซะไปลองทำได้นะ
ยิ่ง
จีปักตะกร้าไว้ให้แล้วรีบจิ้มเลย